สวัสดีค่ะ ในคลิปนี้นะคะ เราจะมาดูในเรื่องของช่วงและการแก้อสมการกันนะคะ ซึ่งสมบัติที่เราเรียนไปในคลิปก่อนหน้านั้นนะคะ เราจำเป็นที่จะต้องมาใช้ในการแก้อสมการนะคะะเรามาดูนะคะ การแก้อสมการก็คือการหาค่าของตัวแปรนะคะ ที่ทำให้ประโยคของอสมการนั้นเป็นจริง ก็คล้ายๆกับการแก้สมการนั่นเองนะคะ ส่วนช่วงนะคะ ช่วงนั้นเป็นการเขียนคำตอบของอสมการนะคะ อาจจะเขียนแสดงด้วยกราฟบนเส้นจำนวนนะคะ ก็คือประมาณนี้นะคะ หรือว่าเขียนในรูปของเซตนะคะ ก็จะประมาณนี้ อันนี้เป็นเซตแบบบอกเงื่อนไขนะคะ เราไม่สามารถเขียนแบบแจกแจงสมาชิกได้นะ เพราะว่าคำตอบนั้นมีเยอะนะคะ หรือว่าเราจะเขียนในรูปของช่วงก็ได้นะคะ ก็จะอยู่ในรูปประมาณนี้นะคะ ทีนี้ช่วงของเรานะคะ ก็จะมีอยู่สองประเภทด้วยกัน ก็คือช่วงจำกัด แล้วก็ช่วงอนันต์นะคะ ก็คล้ายๆกับเซตนั่นเอง ช่วงจำกัดนะคะ ก็จะเป็นกลุ่มนี้นะคะ ก็คือระบุได้ว่ามันเริ่มจากไหนแล้วก็จบไหนนะคะ อันนี้คือช่วงจำกัด แล้วก็อีกช่วงหนึ่งก็คือช่วงอนันต์ อันนี้เราไม่สามารถระบุได้นะคะว่า อาจจะบอกได้ว่าเริ่มจากที่ไหน อ่าอย่างเช่นตัวนี้นะคะ บอกได้ว่าเริ่มจาก A แต่ไม่รู้ว่าสิ้นสุดที่ไหนนะคะ หรือว่าเราไม่รู้ว่ามันเริ่มจากที่ไหน แต่รู้ว่ามันสิ้นสุดที่ไหนนะคะ หรือว่าเป็นช่วงอนันต์ก็คือไม่รู้เลยว่าเริ่มจากไหน แล้วก็ไปจบที่ไหนนะคะ ซึ่งก็คือเยอะทั้งหมดนะคะ ในทั้งหมดของจำนวนจริงนั่นเอง ทีนี้เราจะมาดูช่วงแต่ละอันนะคะ เริ่มที่ช่วงเปิด ช่วงเปิดนั้นจะเขียนแทนด้วย เครื่องหมายเปิด เอ่อ เขียนแทนด้วยวงเล็บเปิดนะคะ ก็จะเป็นช่วงเปิด เอ บี นะคะ หรือถ้าเขียนเป็นเซต ก็จะเป็นเซตของ x โดยที่ x มากกว่า a แต่น้อยกว่า b อันนี้คือเงื่อนไขเขาบอกนะคะว่า a นั้นจะน้อยกว่า b นะคะ ถ้าเขียนบนกราฟของเส้นจำนวนก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เปิดก็จะเป็นโปร่งนะคะ ก็คือไม่รวม a นะคะ แล้วก็เปิด a เปิด b นะคะ ก็คือไม่รวม a กับ b แต่ว่าคำตอบนั้นก็จะอยู่ในช่วงนี้นะคะ อยู่ระหว่าง a กับ b นั่นเอง อันนี้ก็คือช่วงเปิด เอ บี นะคะ ต่อมาเป็นช่วงปิด ช่วงปิดก็จะอยู่ในวงเล็บปิดแบบนี้นะคะ อันนี้ก็เป็นช่วงปิด เอ บี ช่วงปิดนะคะ ความหมายเป็นยังไงนะคะ ก็คือ เซตของ x นะคะ โดยที่ x เป็นนะคะ มากกว่าหรือเท่ากับ a หมายความว่ารวม a อยู่ด้วย แต่น้อยกว่าหรือเท่ากับ b นะคะ ก็คือรวม b อยู่ด้วยนะคะ ถ้าเราเขียนเป็นกราฟบนเส้นจำนวนก็จะได้เป็นแบบนี้นะคะ ปิดก็คือรวม a นะคะ ก็คือมากกว่าหรือเท่ากับก็คือรวม a ไปด้วย ก็จะเป็นแบบทึบนะคะ ทึบ a ทึบ b นะคะ คำตอบของเราก็คือเริ่มตั้งแต่ a นะคะ ทั้งหมดเลยมาจนถึง b ช่วงต่อไปนะคะก็จะเป็นช่วงครึ่งเปิดนะคะ อันนี้เราจะเห็นว่าเขาจะเรียกเป็นช่วงครึ่งเปิดเหมือนกันนะคะ ทั้งสองอันนะคะ ทีนี้บางหนังสือบางเล่มนะคะ บางสำนักเราอาจจะเรียกเป็นช่วงครึ่งเปิดครึ่งปิดนะคะ ก็คือเปิดก่อนแล้วค่อยปิด อันนี้เป็นช่วงครึ่งเปิด A ครึ่งปิด B นะคะ หมายความว่ายังไงนะคะ ก็หมายความว่า A ตัวนี้เป็นไงคะ มากเอ่ย x นะคะ คำตอบของเราก็คือ x นะคะ x ตัวนี้มากกว่า a แต่น้อยกว่าหรือเท่ากับ b หมายความว่าถ้าเปิดนี่คือจะไม่ได้รวม a แต่ถ้าปิดก็คือจะรวมไปด้วย ถ้าเราเขียนเป็นเส้นจำนวนนะคะ เป็นกราฟบนเส้นจำนวนก็จะได้เป็นอะไรคะ โปร่ง A ทึบ B ก็คือเปิด A ปิด B ก็คือ ไม่เอา A แต่เอา B นะคะ คำตอบก็จะอยู่ในช่วงนี้ แล้วก็รวม B อยู่ด้วยนั่นเอง แล้วก็ช่วงต่อมาก็จะเป็นครึ่งปิด ครึ่งเปิดนะคะ ก็คือปิดก่อนแล้วค่อยไปเปิดนะคะ ถ้าเป็นแบบนี้หมายความว่าคำตอบของเราหรือว่า x เป็นไงคะ มากกว่าหรือเท่ากับ a ก็คือรวม a อยู่ด้วยก็จะได้เป็นทึบ a นะคะ แต่น้อยกว่า b ก็คือไม่รวม b นั่นเองก็จะเป็นโปร่ง b โอเคนะคะ อันนี้ก็จะเป็นช่วงจำกัดนะคะ ก็คือรู้ว่าเริ่มที่ไหนจบที่ไหน ต่อไปเป็นช่วงอนันต์นะคะ ช่วงอนันต์ของเรานะคะ ก็จะมีสัญลักษณ์ infinity นะคะ อย่างเช่น อันนี้เราจะอ่านว่าช่วง ครึ่งเปิดอนันต์นะคะ ก็คือครึ่งเปิดอนันต์ก็คือเปิดก่อนแล้วค่อยเป็นอนันต์ หมายความว่า x นะคะ โดยที่ x นั้นมากกว่า a อันนี้ก็คือไม่เอา a โปร่งที่ a เป็นไงคะ ไปจนถึง infinity ก็คือไปเรื่อยๆเลย ไม่มีที่สิ้นสุดเลย เริ่มจาก a ไปเรื่อยๆ ก็คือไม่ได้เอา a นะคะ มากกว่า a ไปเรื่อยๆนะคะ อันนี้ก็คือ ครึ่งเปิดอนันต์นะคะ ต่อไปก็จะเป็นครึ่งปิดอนันต์ ก็คือรวม a อยู่ด้วย ก็จะเป็นทึบ a นะคะ แล้วก็ ไปเรื่อยๆ จนถึงอนันต์นั่นเอง ก็คือไม่มีที่สิ้นสุดนะคะ ถ้าเราเขียนในรูปของเซตนะคะ เซตของ x x นั้นจะมากกว่าหรือเท่ากับ a นั่นเอง ต่อไปก็จะเป็นช่วงอนันต์ครึ่งเปิด อนันต์ครึ่งเปิด ครึ่งเปิดนะ ก็จะเป็นช่วงอนันต์ครึ่งเปิด ก็คือเริ่มที่ลบอนันต์ ถ้าเกิดว่าเป็นอนันต์ขึ้นมาก่อน เราจะใช้เป็นเครื่องหมายลบนะคะ เพราะว่าอ้าวอย่างเช่น อันนี้ครึ่งเปิดอนันต์นะคะ ก็จะมาจนถึงเปิด A ไม่รวม A อยู่ด้วย เป็นไงคะ ไปทาง infinity ลบ ก็คือไปทางลบมาทางนี้ เราจะเห็นว่ามันไปเรื่อยๆ ใช่ไหมคะ เราไม่รู้ว่าจบที่ไหน แต่รู้ว่ามันมาทางลบ ก็เลยใช้เป็นลบ infinity นั่นเอง ถ้าเราเขียนในรูปของเซตนะคะ ก็จะเป็น x เนี้ยน้อยกว่า a นั่นเอง ก็คือไปเรื่อยๆ ต่อไปก็จะเป็นครึ่งปิดอนันต์นะคะ ก็เหมือนกันนะคะ รวม a อยู่ด้วยก็ไปทางลบ infinity นะคะ ก็จะเป็นตัวนี้ และก้อนสุดท้ายก็จะเป็นช่วงอนันต์ ช่วงอนันต์หมายความว่า มาตั้งแต่ลบอนันต์นะคะ ไปจนถึงบวกอนันต์ ก็คือทั้งหมดเลยของจำนวนจริง ถ้าเขียนเป็นเซตก็จะเป็นเซตของจำนวนจริงเลยก็คือ r ตัวเดียว โอเคไหมคะ อันนี้ก็คือการเขียนช่วงนะคะ ก็คือการเขียนในรูปของช่วง นะคะ แล้วก็เขียนในรูปของ เซตนะคะ แบบบอกเงื่อนไข แล้วก็เขียนในรูปของกราฟบนเส้นจำนวนนะคะ ดังนั้นเวลาที่เราจะเขียนตอบก็จะเขียนได้ทั้งสามรูปแบบแบบนี้นะคะ หลังจากที่เราได้เรียนรู้เกี่ยวกับช่วงไปแล้วนะคะ อาจจะเขียนช่วงนะคะ หรือว่าเขียนในรูปของเซตแบบบอกเงื่อนไข หรือว่าจะเขียนในรูปของกราฟบนเส้นจำนวนไปแล้ว ทีนี้เรามาลองดูตัวอย่างนะคะ ตัวอย่างเขาบอกว่าให้เราเขียนช่วงต่อไปนี้นะคะ ก็คือมีทั้งหมดสี่ข้อนี้ เขียนให้อยู่ในรูปของเซต แล้วก็เขียนกราฟบนเส้นจำนวนนะคะ เขาเขียนเส้นจำนวนมาให้ ให้เราเขียนกราฟนะคะ อันดับแรกเราจะมาเขียน อ่า เขียนกราฟก่อนก็แล้วกัน เพราะว่าถ้าเราเขียนกราฟแล้วไปเขียนช่วงมันก็จะง่ายนะคะ กราฟของเราเริ่มที่ข้อที่หนึ่งนะคะ เขาบอกว่าอันนี้ก็เป็นช่วงเปิดใช่ไหม เปิดลบสอง กับหนึ่ง เปิดก็คือไม่รวม ดังนั้นตัวนี้ก็จะเป็นอะไรคะ เป็น อ่า เดี๋ยวครูเขียนบน เป็นโปร่งนะคะ เปิดลบสอง เปิดหนึ่ง ก็คือโปร่งทั้งคู่ คำตอบของเราก็จะอยู่ระหว่างนี้นั่นเองนะคะ ดังนั้นเวลาที่เราจะไปเขียนในรูปของเซตเป็นไงคะ ก็จะเป็นเซตของ x ก็คือคำตอบโดยที่นะคะ โดยที่ x ของเราเป็นยังไงคะ โดยที่ x ของเรา มากกว่าลบสอง แต่น้อยกว่าหนึ่ง ไม่มีเท่ากับนะคะ เพราะว่าไม่ได้รวมลบสอง แล้วก็ไม่ได้รวมหนึ่ง ดังนั้นก็จะเป็นเครื่องหมายน้อยกว่าเฉยๆนะคะ อันนี้ก็คือข้อที่หนึ่ง ต่อไปข้อที่สอง ข้อที่สองนั้นก็จะเป็นปิดใช่ไหมคะ ปิดก็จะเป็นทึบนะคะ ปิดอะไรบ้างคะ ปิดสี่ก็จะเป็นทึบสี่ กับปิดเจ็ดนะคะ ก็เป็นทึบเจ็ด จากนั้นคำตอบของเราก็จะอยู่ในช่วงนี้นะคะ เวลาที่เราจะเขียนในรูปของเซตก็เป็นเซตของ x เหมือนเดิมนะคะ โดยที่ x เหมือนเดิม คำตอบเป็นช่วงก็จะมีปีกซ้าย x ของเราเป็นคะ มากกว่า อ่า ข้อนี้เป็นคะ มันทึบก็คือรวมสี่ นั้นก็จะเป็นมากกว่าหรือเท่ากับสี่ แต่น้อยกว่ารวมเจ็ดก็เป็นน้อยกว่าหรือเท่ากับเจ็ดนะคะ ก็เรียบร้อย อันนี้ก็คือเซตนะคะ ต่อไปก็จะเป็นครึ่งปิดครึ่งเปิดนะคะ ก็คือปิดก่อน ครึ่งปิดครึ่งเปิด ปิดอะไรคะ อ่า ปิดลบสาม ปิดลบสามก็คือทึบลบสามนะคะ แต่ว่าเปิดหนึ่ง เปิดหนึ่งก็จะเป็นโปร่งหนึ่ง จากนั้นคำตอบของเราก็อยู่ในช่วงนี้ก็ลากไปเลยนะคะ เวลาที่เราจะเขียนเซตก็เหมือนเดิม เป็นเซตของ x โดยที่ x เป็นไงคะ โดยที่ x มากกว่า อันนี้รวมลบสามก็เป็นมากกว่าหรือน้อย เอ่อ หรือเท่ากับลบสาม แต่น้อยกว่าหนึ่ง อันนี้ไม่ได้รวมหนึ่งก็ไม่มีเท่ากับนะคะ อันนี้ก็คือเขียนในรูปของเซตนั่นเอง ข้อสุดท้ายนะคะ ข้อสุดท้ายเป็นการเขียนอะไรคะ เขียนช่วง ช่วงครึ่งเปิดครึ่งปิดนะคะ ก็คือเริ่มที่เปิดก่อน เปิดลบสามก็คือโปร่งนะคะ ไม่รวมลบสาม แต่ว่าปิดศูนย์ก็คือทึบศูนย์ คำตอบของเราก็อยู่ระหว่างนี้นะคะ เวลาเขียนเซตก็เหมือนเดิม เป็นเซตของ x โดยที่ x มากกว่าลบสาม อันนี้ไม่ได้ทึบก็คือไม่ได้รวมลบสาม ดังนั้นก็จะเป็นแค่มากกว่า แต่น้อยกว่าหรือเท่ากับนะคะ เพราะว่ารวมศูนย์ โอเค อันนี้ก็จะเป็นการเขียนกราฟบนเส้นจำนวน แล้วก็การเขียนเซตนะคะ จากช่วงที่กำหนดให้ก็จะประมาณนี้นะคะ เราจะมาดำเนินการของช่วงนะคะ การดำเนินการของช่วงก็จะคล้ายกับการดำเนินการของเซตนะคะ ก็จะมีการดำเนินการอยู่ทั้งหมดอยู่สี่รูปแบบเหมือนกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็น union นะคะ อ่า อันนี้ union union เป็นยังไงนะคะ ก็คือเป็นการนำช่วงสองช่วงนั้นมารวมกันใช่ไหมคะ เหมือนกับเซตเลย แล้วก็ intersect intersect ก็คือเอาส่วนที่มันเหมือนกันหรือว่าซ้ำกันนะคะ หรือว่าทับซ้อนกันของช่วงมาตอบนั่นเอง อันนี้ก็คือ intersection นะคะ complement complement อ่ะอย่างเช่น complement ของ A ก็คือเอาทั้งหมดแต่ไม่เอา A แล้วก็การดำเนินการอันสุดท้ายก็คือ difference of set นะคะ หรือว่าผลต่างระหว่างเซต ก็คือ อ่ะของเราก็จะเป็นเปลี่ยนเป็นช่วงนะคะ ก็คือ A ลบ B ก็คือช่วง A ลบ B ออกไป ลบช่วง B เอา A ตั้งใช่ไหมคะ ตรงไหนที่มันเหมือนกับ B นะคะ ก็คือเอาออกไปให้หมด เอา A แต่ไม่เอา B นั่นเองนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างนะคะ เราจะได้เข้าใจมากยิ่งขึ้น ในตัวอย่างข้อ ยี่สิบสี่ นั้นเราจะมีช่วง สอง ช่วง ก็คือช่วง A แล้วก็ช่วง B นะคะ อันดับแรกเราจะเขียนช่วงบนเส้นจำนวนก่อน ก็คือเขียนกราฟนะคะ การเขียนกราฟตัวนี้นะคะ จะทำให้เราหาคำตอบได้ง่ายขึ้น แล้วก็เข้าใจมากยิ่งขึ้นนะคะ ช่วง A ของเรานั้นก็จะเป็นช่วงเปิดลบหนึ่งกับสอง เปิดก็คือโปร่ง โปร่งลบหนึ่งนะคะ แล้วก็โปร่งสองนั่นเอง จากนั้นก็ลากมา อันนี้ก็คือช่วง A เขียนกำกับไว้นะคะ ต่อไปช่วง B ช่วง B นั้นจะเป็นช่วงปิดศูนย์กับสี่นะคะ เราก็เป็นทึบศูนย์กับทึบสี่ แล้วก็เขียนชื่อของช่วงกำกับไว้นะคะ ก็ลากเส้นมานะคะ อันนี้ก็จะเป็นช่วง A กับช่วง B นะคะ ก็จะเป็นกราฟบนเส้นจำนวนเรียบร้อย จากนั้นเราจะทำการเอาช่วงสองช่วงนั้นมายูเนียนกัน ก็คือเอามารวมกัน ดังนั้นตรงไหนที่มันมีช่วงของ A ตรงไหนที่มีช่วงของ B ก็คือเอาให้หมด อ้าว ดังนั้นก็จะได้เป็นอะไรบ้างคะ ก็จะได้เป็นตั้งแต่ตรงนี้เลยมาเรื่อยๆเลย ทั้งหมดเลย ตรงไหนมี A กับ B เอาให้หมดนะคะ เราก็จะได้เป็นช่วงสีเหลืองแบบนี้นะคะ ดังนั้นเวลาที่เราจะเขียนตอบนะคะ A union B ของเราก็จะมาตั้งแต่ลบหนึ่ง ลบหนึ่ง เป็นเปิด เป็นโปร่ง ก็จะเป็นเปิดลบหนึ่ง มาจนถึงปิดสี่นะคะ ดังนั้นคำตอบของเราก็คือช้อยที่หนึ่งนั่นเองนะคะ ต่อไปตัวอย่างที่ ยี่สิบห้า นะคะ อันนี้ก็จะเป็นช่วง A กับ B เหมือนกันกับข้อ ยี่สิบสี่ เลยนะคะ ข้อ ยี่สิบห้า นั้นเขาให้เราหา intersect นะคะ ก็คือเอา A ไป intersect กับ B นะคะ ก็คือเอาเฉพาะส่วนที่มันเหมือนกันหรือว่าทับซ้อนกัน โอ้เป็นไงคะ เจอปุ๊บเลยส่วนที่ช่วง A กับช่วง B มันทับซ้อนกันก็คือช่วงนี้เลยใช่ไหมคะ ก็จะได้เป็นช่วงของศูนย์มาจนถึงสองตรงนี้นะคะ แต่ว่าข้อนี้เราต้องดูให้ดีนะคะ A intersect กับ B ก็จะได้เป็นนะคะ เริ่มที่ศูนย์ การ intersect เราจะต้องเอาตัวที่มันเหมือนกันก็คือต้องมีอยู่ใน A แล้วก็มีอยู่ใน B นะคะ เราต้องมาดูที่ศูนย์ก่อน ศูนย์อยู่ใน A หรือไม่ เป็นไงคะ เป็นช่วงที่มันทึบตรงนี้ อ่ะ อยู่ อยู่ใน B หรือไม่ อยู่แน่นอน ดังนั้นก็จะได้เป็นปิดศูนย์ก็คือรวมศูนย์มาด้วย ต่อไปสอง สองอยู่ใน A หรือไม่ เราจะเห็นว่าเป็นโปร่ง แสดงว่าสองไม่ได้อยู่ใน A สองอยู่ใน B แต่ไม่ได้อยู่ใน A ดังนั้นเราจะเอาสองด้วยไหมคะ เอาไม่ได้นะคะ ก็คือไม่ได้รวมสองด้วย แต่ต้องเขียนสอง เพราะว่ามันมาจนถึงสองนั่นเอง ก็จะได้เป็นเปิดสอง คำตอบของเราก็คือช้อยที่สองนั่นเองนะคะ ต่อไปข้อ ยี่สิบหก อันนี้เราจะหา A ลบ B ก็คือเอา A ตั้งลบ B ออกไปนะคะ A ของเราก็คือช่วงที่เป็นสีน้ำเงินตรงนี้นะคะ ตรงไหนที่มันมี B เราจะลบทิ้งให้หมดนะคะ ส่วนตรงนี้ใช่ไหมคะ ก็คือมันมี B เราลบทิ้งไม่ให้หมดเราไม่เอา ดังนั้นมันก็จะเหลือช่วงไหนบ้าง ก็จะเหลือแค่ช่วงนี้นะคะ มาจนถึงศูนย์ เราก็จะได้ว่า a ลบกับ b ก็จะได้เป็นอะไรคะ เริ่มที่ตรงนี้เลยก็คือลบหนึ่งเปิดก็จะเป็นเปิดลบหนึ่งโปร่งนะคะ มาจนถึงศูนย์อ้าวอันนี้เราต้องดูให้ดีนะคะศูนย์ตัวนี้อยู่ใน A แล้วก็อยู่ใน B แต่ข้อนี้เราไม่เอาใครคะ ไม่เอา B ดังนั้นตัวไหนที่อยู่ใน B เอาทิ้งให้หมดไม่เอามาด้วย ดังนั้นศูนย์ตัวนี้เราเอามาไม่ได้ ก็จะเปิดให้มันนั่นเอง ก็จะได้เป็นช่วงเปิดนะคะลบหนึ่งกับศูนย์ดังนั้นคำตอบของเราก็จะอยู่ที่ช้อยที่สามนั่นเองลบหนึ่งกับศูนย์ต่อไปข้อยี่สิบเจ็ดนะคะ ข้อนี้เราจะหากลับกันกับข้อเมื่อกี้นะคะ ก็คือเป็น b ลบ a คำว่า b ลบ a ก็คือเป็นไงคะ เอา b ไม่เอา a ดังนั้นตรงไหนที่เป็น a เป็นไงคะ เอาทิ้งให้หมดนะคะ เหลืออะไรบ้าง ก็จะเหลือแค่ส่วนนี้ใช่ไหมคะ อันนี้คือคำตอบของเรานะคะ b ลบ a ก็จะเหลือเป็นสองเราเอา b ไม่เอา a ตรงไหนมี a เอาทิ้งให้หมด สอง ไม่ได้อยู่ใน a แต่อยู่ใน b ดังนั้นสองต้องเอามาด้วยนะคะ เพราะว่ามันไม่ได้อยู่ใน a อยู่แล้วนะคะ ก็จะเป็นปิดสองมาจนถึงปิดสี่นั่นเอง ดังนั้นคำตอบของเราก็คือปิดสองกับสี่ก็คือช้อยที่สี่เลยนะคะโอเค ทีนี้ถ้าเกิดว่าเราจะหา complement ล่ะคะอ่ะเดี๋ยวครูยกมาสักหนึ่งตัวอย่างนะ ถ้าครูจะเขียนเสร็จนี้ดีอ่ะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะในข้อนี้ถ้าสมมุติว่าครูอยากจะหา A complement คำว่า A complement ก็คือเอาทั้งหมดคำว่าทั้งหมดในช่วงก็คือจำนวนจริงใช่ไหมคะ หรือว่าช่วงอนันต์เลยก็คือลบ infinity ไปจนถึง infinity อันนี้ก็คือทั้งหมด แต่เราไม่เอา A ใช่ไหมคะ ตรงไหนที่มี A เป็นไงคะ เอาทิ้งให้หมดนะคะ ดังนั้นข้อนี้เราไม่เอา A มันก็จะเหลือช่วงข้างนอกใช่ไหมคะ นอกเหนือจาก A ช่วงไหนบ้างคะ ก็คืออ่าส่วนตรงนี้ใช่ไหมคะ กับส่วนด้านนอกตรงนี้ ดังนั้นเราจะเห็นว่าข้อนี้จะมีอยู่สองช่วง ดังนั้นเราจะเอาทั้งสอง คำว่าเอาทั้งสองก็คือจะต้องเอาทั้งสองช่วงนี้มารวมกันกลายเป็นหนึ่งคำตอบ เอามารวมกันเราจะเชื่อมด้วยยูเนียนนะคะอ่ะเดี๋ยวเราลองมาเขียน เริ่มจากช่วงที่หนึ่งนะคะ ช่วงที่หนึ่งตรงนี้กับช่วงที่สองตรงนี้ที่เราจะเอานะคะ ช่วงที่หนึ่งของเราเป็นนะคะมาตั้งแต่ลบ infinity เลย infinity นะคะไม่ว่าจะเป็นลบหรือบวกเวลาที่เราเขียนช่วงมันจะเปิดเสมอนะคะไม่มีปิด infinity นะคะก็จะเป็นเปิดลบ infinity มาจนถึงอะไรคะมาจนถึงลบหนึ่ง ทีนี้เราต้องมาดูนะคะคำว่าไม่เอา a อันไหนที่อยู่ใน a เอาทิ้งให้หมดแต่ว่าลบหนึ่งเป็นนะคะ ลบหนึ่งเป็นเปิดก็คือไม่ได้อยู่ใน a อยู่แล้วดังนั้นเราจะต้องเอามาด้วยนั่นเองก็คือเอาลบหนึ่งมาด้วย จากนั้นมีอีกหนึ่งช่วงดังนั้นเราจะต้องใช้ union นะคะเพื่อรวม ลบสองตัวนี้อันนี้ไม่ได้เกี่ยวกับ b นะคะเราดูแค่ a ลบสองไม่ได้อยู่ใน a อยู่แล้วดังนั้นก็จะต้องเอาสองมาด้วย อ่าไม่ใช่ลบสองนะเอาสองมาด้วยก็คือสองเฉยๆ ไปจนถึงอะไรคะ infinity เลย ก็จะเป็น infinity infinity เปิดนั่นเองโอเคไหมคะอันนี้ก็คือ A complement แล้วถ้าเกิดว่าเราอยากจะหา B complement นะคะ ก็เหมือนกันเอาทั้งหมดแต่ไม่เอา B ใช่ไหมคะ หมายความว่าเราจะต้องตัด B ตัวนี้ ตัดช่วงนี้ทิ้งไปเหลืออะไรบ้างก็จะเหลือตั้งแต่ช่วงนี้เลย กับช่วงนี้นะคะ ดังนั้นเราก็จะได้เหมือนกันเลยลบ infinity มาจนถึงศูนย์อ้าวข้อนี้ศูนย์อยู่ใน B เราไม่เอาใช่ไหมคะดังนั้น เราก็จะได้เป็นเปิดศูนย์นะคะ union กับสี่เหมือนกันสี่อยู่ใน B ไม่เอานะก็จะได้เป็นเปิดสี่ไปจนถึง infinity นั่นเอง โอเคไหมคะต่อไปเรามาดูการเขียนกราฟอีกนะคะอันนี้ก็จะเป็นช่วงอนันต์นะคะด้านบนจะเป็นการเขียนกราฟของช่วงจำกัด อันนี้ก็เหมือนกันนะคะให้เราเขียนในรูปของเซตแล้วก็เขียนกราฟบนเส้นจำนวนเริ่มที่ข้อหนึ่ง ข้อหนึ่งของเราเปิดหนึ่ง เปิดหนึ่งก็คือโปร่งหนึ่ง หนึ่งของเราตรงนี้นะคะโปร่งหนึ่ง ไปจนถึง infinity บวกก็คือไปเรื่อยๆเลยปื๊ด จนถึงตรงนี้ ดังนั้นเวลาที่เราจะเขียนเซตนะคะก็จะเป็น เซตของ x โดยที่ x เป็นนะคะ มากกว่า หนึ่ง อันนี้ไม่ได้รวมหนึ่งนะคะก็จะไม่มีเท่ากับ ต่อไปข้อที่สองก็จะเป็น ครึ่งเปิด อนันต์นะคะก็คือ ครึ่งปิดอนันต์นะคะก็คือปิดศูนย์ก็จะเป็นทึบศูนย์นะคะ เราก็ใส่ไปเลยทึบศูนย์ไปจนถึง infinity บวกนะคะก็ไปทางนี้เลย เวลาที่เราจะเขียนเซตก็จะได้คล้ายกันเป็นเซตของ x โดยที่ x มากกว่าอันนี้รวมศูนย์ก็จะเป็นมากกว่าหรือเท่ากับศูนย์นั่นเอง ต่อไปข้อที่สามก็จะเป็น อนันต์ครึ่งเปิดนะคะ ก็คือมาทางลบนะคะ ดังนั้นเราจะมาดูที่ตัวเลขก่อน เลขหนึ่งของเราเป็นเปิดนะคะ ดังนั้นก็จะเป็นโปร่งหนึ่ง แล้วก็ลบ infinity ก็จะมาทางลบนี้เลยนะคะ เวลาที่เราเขียนในรูปของเซตก็จะเป็นเซตของ x โดยที่เป็นไงคะ x ตัวนี้น้อยกว่า น้อยกว่าหนึ่งนะคะ คำว่าน้อยกว่าหนึ่งก็คือไปทางลบนั่นเอง ข้อสุดท้ายนะคะ ข้อที่สี่ก็เหมือนเดิม เราจะต้องไปดูที่ตัวเลขก่อน ตัวเลขของเราเป็นเลขสองปิดนะคะ ดังนั้นก็จะเป็นทึบ ทึบสองลบ infinity นะคะ ก็คือไปทางลบเลยเวลาที่เราเขียนในรูปของเซตก็จะเป็นเซตของ x โดยที่ x เป็นไงคะ น้อยกว่าหรือเท่ากับ อันนี้รวมลบสองก็จะเป็นเท่ากับลบสองด้วยนะคะ โอเค อันนี้ก็จะเป็นเฉลยนะคะ ต่อมาเรามาดูตัวอย่างอีกสองข้อนะคะ ตัวอย่างในข้อ ยี่สิบแปด นั้น อ้าว เหมือนเดิมนะคะ เดี๋ยวครูจะใส่ช่วงไปก่อนในข้อ ยี่สิบแปด นั้นเขาให้ช่วงมาสองช่วงเหมือนเดิมค่ะ เป็นช่วง A กับช่วง B อันดับแรกเราจะต้องเขียนช่วงก่อนนะคะ เริ่มที่ช่วง A ช่วง A นั้นก็จะเป็นครึ่งเปิดนะคะ ครึ่งเปิดอนันต์ อนันต์ครึ่งเปิดก็คือเปิดสองก็จะเป็นโปร่งสอง ลบ infinity ก็จะไปทางลบเลยนะคะ จากนั้นเราก็ใส่ชื่อกำกับว่าอันนี้คือช่วง A ต่อไปช่วง B ช่วง B ปิดศูนย์ก็จะเป็นทึบศูนย์นะคะ แล้วก็ไปทาง infinity นะคะ บวก แล้วก็ใส่ชื่อกำกับว่าอันนี้คือช่วง B ในข้อนี้เขาอยากรู้เลยคะ อยากรู้ A intersect กับ B A intersect อ่าเวลาที่เราจะนำมา intersect ก็คือเอาส่วนที่มันเหมือนกันหรือว่าทับซ้อนกันใช่ไหมคะ ดังนั้นเวลาที่เราเขียนกราฟบนเส้นจำนวนจะทำให้เราเห็นได้ง่ายขึ้นนะคะ ส่วนที่มันทับซ้อนกันก็จะมีแค่ช่วงนี้นะคะ ก็คือศูนย์มาจนถึงสอง แต่ว่าเวลาที่เราเขียนเราต้องมาดูให้ดีนะคะ intersect ก็คือจะต้องเอาตัวที่มันอยู่ทั้งใน A แล้วก็ใน B ศูนย์เป็นไงคะ อยู่ใน A แล้วก็อยู่ใน B ดังนั้นก็จะได้เป็นปิด ปิดศูนย์แต่ว่าสองเป็นไงคะ ไม่ได้อยู่ใน A แต่อยู่ใน B ดังนั้นเราจะเอาสองมาไม่ได้นะคะ ก็จะได้เป็นเปิดสองนั่นเอง คำตอบของเราก็จะอยู่ในช้อยที่สองนั่นเองนะคะ ต่อไปข้อสุดท้าย ข้อสุดท้ายจะเป็น complement นะคะ อันดับแรก อ่าอันนี้ครูพาทำแล้วนี่อ่าไม่เป็นไรนะคะ เรามาดูอีกครั้งหนึ่งก็ได้ เดี๋ยวครูลบ b ไปก่อนจะได้ไม่งง complement ก็คือเอาทั้งหมดใช่ไหมคะบนเส้นจำนวนก็คือจำนวนจริงทั้งหมด แต่เราไม่เอาช่วงของ a ดังนั้นตรงไหนที่มันเป็น a ตัวนี้เป็นคะลบทิ้งหมดเลย ก็จะเหลือแค่ปีกซ้ายกับปีกขวาเหลืออะไรบ้าง ก็จะเหลือช่วงนี้ไปจนถึงลบ infinity แล้วก็ สอง ตัวนี้ไปจนถึงบวก infinity นะคะ ดังนั้นเวลาที่เราจะเขียนตอบเราก็จะได้เป็น a complement ก็คือช่วงที่ หนึ่ง ตรงนี้นะคะ แล้วก็ช่วงที่ สอง ก็คือเอามา union กันนั่นเอง ช่วงที่ หนึ่ง ของเราก็มาตั้งแต่ลบ infinity เราก็มาเขียนเลย infinity ของเราไม่ว่าจะเป็นบวกหรือลบก็จะเป็นเปิดเสมอนะคะ ลบ infinity มาจนถึงลบหนึ่ง ทีนี้เราต้องมาวิเคราะห์ว่า complement ก็คือตัวไหนที่อยู่ใน A ไม่เอาใช่ไหมคะ แต่ว่าลบหนึ่งของเราไม่ได้อยู่ใน A ก็ต้องเอามาด้วย ก็จะเป็นปิดลบหนึ่งไปรวมกับช่วงที่ สอง ก็คือ union ช่วงที่ สอง ของเราก็จะเป็น สอง ตัวนี้ สอง ไม่ได้อยู่ใน A ก็ต้องเอามาด้วย ก็คือเป็นปิด สอง ไปเรื่อยๆเลยจนถึงบวก infinity นะคะ เปิด ดังนั้นคำตอบของเราก็จะอยู่ใน choice ที่ choice ที่เท่าไหร่คะ ตืดตืดอ่า choice ที่ สาม นะคะ โอเค สำหรับตัวอย่างของช่วงของเราก็จะมีประมาณนี้นะคะ ดังนั้นสิ่งแรกที่เราจะต้องทำให้ได้เลยก็คือ เราจะต้องไปเขียนกราฟ เพราะว่ากราฟตัวนี้มันจะช่วยให้เราหาคำตอบได้ง่ายขึ้นนะคะ แล้วก็เข้าใจง่ายขึ้นกว่าที่เราจะเห็นช่วงแล้วก็ไปเขียนตอบเลย ดังนั้นถ้าเกิดว่าเราเขียนกราฟบนช่วงได้ เขียนกราฟบนเส้นจำนวนได้ การดำเนินการของช่วงก็เป็นเรื่องที่ง่ายมากเลยนะคะ